สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม การลบ การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งแสน มีการกระจาย ก่อนอื่นนักเรียนเตรียมหนังสือวิชาคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะครับ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดในหน้า หกสิบสี่ นะครับ การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งแสน มีการกระจายเป็นอย่างไร เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะครับ ห้าหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ลบด้วย สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม วิธีการลบทำอย่างไรไปดูกันเลยครับ นักเรียนเขียนจำนวนสองจำนวนให้ตรงกันแบบนี้นะครับ โดยหลักหน่วยให้ตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบนะครับ แล้วก็หลักอื่นก็ให้ตรงกันด้วยนะครับ จากนั้นเราจะเอาจำนวนที่เป็นตัวตั้งมากระจายก่อนนะครับ จำนวนแรกก็คือ ห้าหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก กระจายได้แบบนี้ครับ ห้าหมื่น บวกด้วย หลักพันคืออะไรครับ สองพัน นะครับบวกด้วยหลักร้อยเป็นเลขสามนะครับ ก็คือ สามร้อย นะครับ บวกด้วยหลักสิบเลขเจ็ดก็เป็น เจ็ดสิบ นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยสุดท้ายเลยก็คือเลข หก นะครับ ง่ายๆนะครับ ต่อไปจำนวนที่เป็นตัวลบเราจะมากระจายเหมือนกันครับ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม กระจายได้แบบนี้ครับ สองหมื่น อ่า บวกด้วยหลักพันครับ เลขหนึ่งก็คือ หนึ่งพัน นะครับ ต่อไปหลักร้อยครับ บวกด้วย หนึ่งร้อย นะครับ ต่อไปหลักสิบบวกด้วย ห้าสิบ นะครับ แล้วก็สุดท้ายหลักหน่วยบวกด้วยอะไรครับ สาม นะครับ จากนั้นเราจะเอาจำนวนที่เรากระจายแล้วมาลบกันนะครับ โดยเริ่มลบจากหลักหน่วยที่อยู่ทางขวามือก่อนนะครับ หกลบสาม ได้เท่าไหร่ครับ ได้สามนะครับ เจ็ดสิบลบห้าสิบ อ่า เราตั้งเลขให้ตรงกันแบบนี้นะครับ เราเอาศูนย์ลบศูนย์ก่อน ศูนย์ลบศูนย์ เหลือศูนย์ เจ็ดลบห้า เหลือสอง ก็จะเท่ากับ ยี่สิบ แบบนี้นะครับ ต่อไป สามร้อยลบหนึ่งร้อย เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ สองร้อย นะครับ สองพัน ลบด้วย หนึ่งพัน เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ หนึ่งพัน นะครับ ห้าหมื่น ลบ สองหมื่น เราก็เอาศูนย์ลบศูนย์ลงมาลบกันลบกันลงลบกันลบกันลงมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ห้าหมื่นลบสองหมื่นเหลือ สามหมื่นนะครับ คำตอบก็คือ เราจะเอาจำนวนที่เราลบกันแล้วเนี่ยมาบวกกันก็จะได้อะไรครับ สามหมื่นบวก หนึ่งพัน บวกสองร้อยบวกยี่สิบบวกสามได้เท่าไหร่ครับ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม นั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยนะครับ แบบฝึกหัดมีทั้งหมด สี่ ข้อ สี่ ข้อนี้ให้นักเรียน กระจายแบบตัวอย่างเลยนะครับ แล้วก็ทำแบบตัวอย่างเลยนะครับ ต่อไปข้อสองใหญ่หาผลลบ ข้อสองใหญ่เนี่ยให้นักเรียนลบกันได้เลยโดยที่ไม่ต้องกระจายนะครับ ดูตัวอย่างในข้อที่หนึ่งก็แล้วกันนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบห้า ลบด้วย หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบสี่ นะครับ นักเรียนเขียนคำตอบแบบนี้เลยครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ข้อสองใหญ่มีทั้งหมด สิบ ข้อ นักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งให้คุณครูดูด้วยนะครับ อ่า แล้วพบกันในบทเรียนต่อไปนะครับ เด็กๆ บ๊ายบาย